สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องกีตาร์นิภาพร มื้อวานนี้คงสมหวังดังตั้งใจเนาะ กับงานกฐินบ้านห้วยยางดง อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ FC แฟนคลับก็ได้พบพ้อกับน้องกีตาร์ ได้ฟังเสียงสดๆ กับเพลงดัง ย่านอดกอดอ้ายบ่ได้ สำหรับเพลงย่านอดกอดอ้ายบ่ได้ ช่วงนี้ก็ฮิตติดชาร์ต ฮิตติดกระแสบ่ใช่ย่อย เบิ่งจากการจัดอันดับเพลงของลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก เพลงฮิตติดชาร์ตอาทิตย์ที่ 4 พฤศจิกายน เพลงย่านอดกอดอ้ายบ่ได้ก็ถูกจัดลำดับอยู่ในอันดับที่ 6 จาก 20 เพลง คนขอฟังหลายหลาย ก็เป็นเรื่องน่ายินดีของน้องกีตาร์ แถมเดือนนี้เด้อพี่น้อง น้องยังประเดิมงานในงานแรก งานแรกของวันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน อยู่ GMM grammy กรุงเทพมหานคร แล้วก็เบิ่งตามคิวงานเดือนพฤศจิกายนของน้องกีตาร์ แทบสิว่าได้ว่าไหลมาเทมาคือน้ำนี่ละ เต็มเดือนอีหลีพี่น้อง งานหลาย เดินทางบ่อยๆ สุขภาพก็ต้องแข็งแรงเด้อกีตาร์เอ้ย ยายก็ขอให้น้องกีตาร์มีงานเข้ามาหลายๆ แบบนี้ตลอดปีตลอดไป เดินทางไกลๆ ก็ปลอดภัยทุกเส้นทาง เป็นที่เมตตาของ FC แฟนคลับ ขอให้เป็นปีที่เฮงๆ ปังๆ ดังๆ รวยๆ เด้อจ้า